มีหนี้บัตรเครดิตหลายใบครับ จ่ายขั้นต่ำอยู่ครับอยากหมดหนี้มีวิธีทางไหนได้บ้างนะฮะ ถ้ามีบัตรอยู่หลายใบ แล้วนะฮะเรายังผ่อนชำระก็คือกัดฟันกั้นใจผ่อนขั้นต่ำอยู่ทุกๆใบ หมายความว่าเรายังไม่เสียประวัตินะฮะการชำระหนี้ ให้เดินเข้าไปหาธนาคารนะครับจะเป็นธนาคารที่ สักรายหนึ่งในบัตร 3-4 ใบของคุณหรือรายใหม่ก็ได้ แล้วขอนะปรึกษาเขาถามเขาว่ามีสินเชื่อ รวมหนี้รวบหนี้หรือไม่ นะฮะถ้ามีสินเชื่อรวบหนี้รวมหนี้ก็ไปสมัครกับเขาเขาก็จะรวมหนี้หลายรายการเข้ามาอยู่ในที่เดียว แล้วก็ผ่อนชำระที่เดียว นะแล้วหลายๆที่ก็อาจจะมีดอกเบี้ยพิเศษลดลงไปให้ รวมไปถึงถ้าเกิดบอกเรามีบัตรเครดิตหลายใบบัตรกดเงินสดรวมมาด้วยสินเชื่อส่วนบุคคลรวมมาด้วยแล้วมีบ้านที่ผ่อนชำระอยู่ นะแล้วผ่อนชำระมาสักระยะหนึ่งพอจะมีรูมีช่องว่าง แบบนี้ก็พอที่จะรีไฟแนนซ์เอาหนี้นะที่เป็นหนี้บริโภคดอกเบี้ย 16% 25% โยกเข้าไปใส่แล้วก็ไปผ่อนภายใต้ดอกเบี้ยบ้าน นะบวกกับ ดอกเบี้ยเพิ่มไปอีกสักนิดนึง 2-3% มันก็เบากว่าเดิมเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยทำได้นะครับตั้มนะรีบไปคุยตั้มเพราะว่าถ้าเหนื่อยขนาดนี้นะแล้วเดี๋ยวเราไม่รีบคุยไม่รีบทำเราจะเริ่มไม่ไหวทำไม่ไหวแล้วเราเกิดไปพลาด นะฮะมีประวัติการขาดชำระหรือชำระไม่ตรง มันจะเรื่องใหญ่ขึ้นนะเนาะแล้วก็แก้ปัญหายากนะครับเพราะฉะนั้นให้ไวนะตั้มนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามทางการเงินนะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะให้โค้ชหนุ่มและทีมงานช่วยตอบคำถามนะครับอย่าลืมส่งคำถามมาที่ talk@moneycoach.co.th นะครับทุกปัญหาทางการเงินแก้ได้ถ้าใจสู้และมีความรู้ทางการเงินที่ถูกต้องนะครับปรึกษาเรา talk@moneycoach.co.th ครับ